สวัสดีค่ะทุกคน Paa Myra ค่ะ Myra ชีวิตในอเมริกา วันนี้เรามาคุยกันในรถค่ะ ทุกคน เป็นคลิปต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะคะ จากคลิปที่แล้ว วันนี้Paa Myra มาที่ restaurant รีโพกับลุงจอนค่ะ ลุงจอนเข้าไปซื้อของเข้าร้าน Paa Myra ก็นั่งเมาส์ในรถอีกตามเคย คราวที่แล้ว Paa Myra ได้พูดถึงการทำธุรกิจครั้งที่สองที่พัทยา คลิปที่แล้วอย่างที่ Paa Myra พูดไปธุรกิจเกี่ยวกับโรงเรียนสอนภาษาในตอนนั้นนะคะทุกคนก็คือเช้า Paa Myra ก็ มาทำงานแล้วต้องมาแต่เช้า กลับบ้านก็กลับดึก หลังจากปิดโรงเรียนประมาณ 3 ทุ่มค่อยถึงบ้าน ปรากฏว่าบ้านนะคะ ถ้าช่วงไหนที่ป๊าป๊าเขาไม่อยู่บ้านก็คือ มีแต่แม่บ้านนะคะทำความสะอาดบ้าน แล้วก็คนสวน มาทำสวน นะคะ คือตัวเราเองก็มาทำงานเสาร์อาทิตย์ Paa Myra ก็มา เพราะว่า ช่วงเสาร์อาทิตย์นี่ลูกค้าที่เขามีวันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาจะมาเรียน ถ้าวันธรรมดาก็จะเป็นบุคคลทั่วไป Paa Myra ทำงาน 7 วันคือ ทำงานโรงเรียนด้วย แล้วก็ไหนจะช่วยเหลืองานองค์กรการกุศลด้วย คือเราทำงานเยอะ ตอนนั้นลูกก็เรียนด้วย Myra ก็ส่งลูกไปเรียนโรงเรียนประจำ ชีวิตตอนนั้นคืออะไรที่ดีที่สุด ก็ทำเพื่อลูก ขอให้ลูกได้เรียนโรงเรียนดีๆ แล้วก็มีคุณภาพ ลูกต้องมาก่อนนะคะ <laughs> ทีนี้ส่วนป๊าป๊าตอนที่เขาเกษียณแล้วนะคะ เขาก็กลับมาอยู่กับ Paa Myra Paa Myra เคยพูดในคลิปก่อนๆนั้นนะว่าเราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ปัญหาก็ตามมา ตามมายังไง ที่พัทยาเนี่ยนะคะ Paa Myra จะบอกตรงๆเลย คนที่รู้จักกันมาสูญเสียสามีสูญเสียแฟนที่พัทยาเยอะ เพราะว่าพัทยาเป็นแหล่งบันเทิง เป็นแหล่ง entertainment นะคะ มีทุกอย่างอยู่ในนี้ เวลาที่เขาไปทานข้าวคนเดียวไปดื่มไปกิน เขาก็ชอบให้ทิปเยอะ และทุกคนก็ชอบนะคะบางทีก็ไปเที่ยว สมัยก่อนจะมีคาเฟ่นะคะ จะมีผับ เขาก็ชอบไปนั่งบางที คือ Paa Myra ก็เข้าใจว่าเขาทำงาน เหนื่อย เวลาที่เขาเกษียณเขาอยากจะหาความสุขใส่ตัวเอง แต่ว่า เขาไม่รู้ว่าสังคมที่พัทยาเป็นยังไง ผู้หญิงที่มาตีสนิทที่เข้าหาเขาอ่ะ เขาก็หวังผลประโยชน์ ป๊านี่เขาเป็นคนจิตใจดี เป็นคนชอบช่วยเหลือคน และผู้หญิงที่เขาไปติดพันน่ะนะคะ ก็มีสามีเป็นคนไทย ตอนหลังก็มีปัญหาใหญ่ คือถึงขนาดมาขู่เราเลยทีเดียว ผู้หญิงอีกคนนึงของเขาน่ะนะคะ ซึ่งเป็นอดีตนักร้องก็มาตีสนิท ก็คือเวลาที่ป้า Myra มาทำงาน คือป้า Myra ก็ไม่รู้หรอกว่าป๊าป๊าเขาออกจากบ้านกี่โมงอะไรยังไง นะคะเราก็ถือว่าเป็นอิสระเขาทำงานมาเหนื่อยเขาอยากจะไปเที่ยวไปกินไปดื่มอะไรที่ไหนก็เป็นเรื่องของเขา เราลืมนึกไปว่าการที่ปล่อยเข้าไปแบบนั้นนะคะ ในที่สุด ก็มีปัญหาเกิดขึ้น คือผู้หญิงที่เข้ามาหาเขา ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนใจดี ก็มาขอความช่วยเหลือต่างๆ นานา เรื่องครอบครัวปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง นู่นนี่นั่น มีผู้หญิงคนหนึ่งได้เงินไปซื้อที่300,000เขาให้เงินไป300,000ไปซื้อที่ ก็ ไปมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง ป้า Myra ไม่รู้นะคะ ว่าเขาไปเช่าบ้านให้กันอยู่ไปอยู่ด้วยกันตอนกลางวัน ส่วนกลางคืนเขาก็กลับมาที่บ้าน แต่เขาน่ะยกย่องเชิดชูเรา นะคะ ให้เกียรติเรา แต่ว่าลับหลังเรา เขาก็ไปมีคนอื่น ไหนจากผู้หญิงข้างบ้าน ที่แฟนเผลอ มาดื่มกาแฟมาพูดมาคุยมาหาที่บ้าน แอบมาหาที่บ้าน ตอนแรกแม่บ้านก็ไม่ได้บอกนะคะ ตอนหลังแม่บ้านก็เลยเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนี้ นะคะ บ่ายๆก็จะมาแล้วล่ะ ที่ตอนที่ป๊าป๊ายังไม่ออกไปไหนนะคะจะมาพูดมาคุยมาดื่มกาแฟ เราก็ได้พูดได้คุยกันได้บอกเขา แต่เขาบอกก็ไม่เป็นไรเขามานั่งศาลาหน้าบ้านก็ไม่เป็นไร ไม่ได้เข้าบ้านเขาผ่านมาเขามาทักฉัน เขาเข้ามาหา ฉันก็พูดคุยตามมารยาทอันนี้แต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้น แต่ความจริงแล้วมันมากกว่านั้น ผู้หญิงคนนั้นก็มาขอยืมเงิน ก็มีอะไรลึกซึ้งคือป้าป้าเขาเป็นคนเจ้าชู้นะคะ จะว่าไปแล้วอย่างที่พูดไปตอนต้น คลิปก่อนๆว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ แล้วก็ มีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เขาก็รู้นะคะว่าป๊าป๊าก็อยู่กับเรา แต่ว่าเหมือนที่ป้า Myra พูดว่าเราไม่ได้แต่งงานกัน เราไม่ได้จดทะเบียนกัน แต่เขาก็บอกว่า ฉันให้เธอทุกอย่าง ฉันไม่เคยให้ผู้หญิงคนไหนเท่านี้มาก่อน ฉันเชื่อใจเธอ ฉันไว้ใจเธอ และป้า Myra อยู่กับเขารู้ไหมคะว่าอยู่กับเขาตอนนั้นเป็น10 ปี พอหลังจากที่ รู้ว่าเขามีผู้หญิง ป้า Myra ก็แยกห้อง ตอนแรกก็คิดนะคะว่าจะออกไปเช่า คอนโดอยู่ ตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อคอนโดนะคะ จะออกไปอยู่ข้างนอก แต่ทีนี้ข้าวของเราเยอะ เรามีลูก2 คน เราจะย้ายไปก็ลำบาก จะให้เขาย้ายก็เขาเป็นคนซื้อบ้าน ในช่วงนั้นป้า Myra ก็เลยไปเรียนต่อปริญญาโท สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ของนิด้าป้า Myra ก็ไปได้สังคมใหม่ที่นั่นก็ ทำให้ไม่ค่อยเครียดไม่ค่อยซีเรียสนะคะ เรื่องปัญหาส่วนตัวเท่าไหร่ได้เพื่อนดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อปริญญาโทก็จบด้านการบริหารองค์กรมา ก็มาพัฒนา โรงเรียนส่วนเรื่องป้าป้านั้นนะคะ เขาบอกผู้หญิงคนนั้นอะทำให้ชีวิตฉันสดชื่นมีชีวิตชีวา ก็คนเขาไม่ได้ทำงานเนาะคนเขามีแต่บำรุงบำเรอเอาใจใส่อย่างเดียวส่วนเราทำงาน นะคะไม่มีวันหยุดพักผ่อนจะไปสู้เขาได้ยังไง Paa Myra ก็ทนนะคะ ด้วยความที่ว่าทนเพื่อลูกอยากจะให้ลูกเรียนจบ คือผู้หญิงเขาก็ โทรมาขู่ Paa Myra สารพัดบอกว่าให้เลิก ให้แบ่งสมบัติให้เขา เพราะว่าเขาไม่ได้รัก Paa Myra นะคะ สำหรับคลิปหน้า เราจะมาดูกันว่า Paa Myra แก้ไขปัญหาชีวิต ในเบื้องต้นยังไงบ้าง ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้า รับรองว่าเข้มข้น นะคะ มากมาย ตอนนี้ลุงจรมาแล้ว นะคะ เดี๋ยว Paa Myra จะไปช่วยลุงจรดูของขึ้นรถก่อนนะคะ วันนี้แกซื้อของเยอะมาก คนที่จะมาซื้อของที่นี่ต้องมีบัตรสมาชิก นะคะ